คิกข้างนอก ไม่ต้องรีบเตะตั้งแล้วเตะ ตั้งตัวเองให้ได้ก่อน control ตัวเองแล้วเตะ ฮึบ ครับ ลากไปอีกนิดนึง เออ ลากไป เก็บขาด้วย
อ่ะ
เป็นการกำลังโทล่ากำลังโทล่า
อ่ะ
ข้างนอก ลากไปอีกครับ น้อยไป เออ เออ เนี่ยขาเนี้ยเตะสวยมากเลย
อ่ะ
กลับหลังโทล่า
อ่ะ
ไหนๆดูขาอีกขาหนึ่งนี่ไม่ใช่ขาเมื่อกี้นั่นน่ะ เออ นั่นน่ะขานั่นน่ะ เออ ฮึบ ต่อเลยครับ ดีครับฮึบ โอเค ใช้ได้ บอกแล้วว่าถ้าเตะใช้ได้โล่ง